សាយសេរី ចុះប្រិយមិត្តយល់យ៉ាងណាចំពោះរឿងរាមកេរ្តិ៍ខ្មែរ?
สายเสรีคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเขมรรามเกียรติ์
นี่เป็นภาวะและความรู้สึกของ ของ เอ่อ เหมือนกับ เชื้อรากอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราก็อธิบายไม่ถูก แต่แน่นอนว่า เมื่อทางกัมพูชาเนี่ยกำลังจะละทิ้ง เอ่อ เรียมเกแบบชาวบ้านไปเนี่ย เรา เรานึกถึงเชื้อรากแบบนั้นนะคะ เอ่อ เรานึกถึงครูคนแรกที่ เอ่อ เอ่อ มารื้อฟื้นให้กับชาวเขมรชาวบ้านได้ ได้ เอ่อ เล่น นาฏลักษณ์ที่เป็นแบบทุกคนเข้าถึงแล้วก็สามารถที่จะจับต้องได้ เสื้อผ้าอาภรณ์อาจจะเป็นเรื่อง มาทีหลัง แล้ว เอ่อ ยูเนสโกก็ให้คุณค่าแบบวิถีนี้เป็นหลักนะ แต่ทางกัมพูชาพอกลายเป็นกระทรวงวัฒนธรรม พอมีราชสำนักเข้าไปจับ อะไรๆก็ไปทูลกลับหาเข้าสู่ พิล่า หรือเสาแห่งจารีตตรงนั้นอีก เสาจารีต คือมันดีงามนะเสาจารีต เพราะว่ามันได้ก่อรากอะไรบางอย่าง ให้กับเราได้เข้าไปสู่ วิถีของความเป็นศิลปะ อันน่าทึ่ง แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันเกิดขึ้นโดยมนุษย์ ทีนี้ ในวิถีไทยอ่ะ พอใครคนหนึ่ง ได้ค้นพบคำตอบแบบเชิงขบถ คือต้องการที่จะดัดแปลง วิถีนั้นออกไปเนี่ย เขาถูกอัปเปหิใน ลักษณะของพิล่าดั้งเดิม ซึ่งยังไม่เข้าใจตัวเอง ซึ่ง ซึ่งถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ untouchable <laughs> จับต้อง คือโปรดเฝ้าดูเราเท่านั้น และเราก็คือแหล่งผลิต เป็นสคูล เป็นตักกะศิลาเดียวเท่านั้น อันอื่นไม่ใช่ แต่เชื่อไหมว่าตอนนี้ดิฉันมีเรื่องขำ เราไม่พูดถึงเรื่อง เอ่อ จมหายและกลายเป็นอื่น หมายถึงว่าเรียมเกในกัมพูชาจากเรียมเกชาวบ้านแล้วกลายเข้าไปสู่ พิล่าแห่งจารีต แล้วก็พิล่าแห่งจารีตไปไปมา ท้ายๆไปไปมาก็มาโน้มเอียงเป็น หาต้นแบบจาก สยามจากไทยเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทรงแต่งกายท่ารำ เอ่อ อะไรล่ะ เครื่องครอบหัวแมสที่เป็นแบบแกะสลักต่างๆ หัวโขนต่างๆ มันจะ มันไม่มีความเป็น คือเขาไม่สามารถที่จะแบบผลิตตัวเอง แล้วเชื่อมั่นในฐานรากที่มาจากชาวบ้าน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ต่อให้ถูกเปรียบเทียบยังไงเนี่ย ถ้ากัมพูชายืนหยัดว่านี่คือฐานราก มันจะไม่มีข้อกังขาเลย คือ คุณให้ความยิ่งใหญ่อะคุณไม่ต้องวิ่งเอาทุกอย่างมาใส่ในจารีตแบบ pillar แบบนั้นแบบเสาอย่างนั้นถ้าคุณคุณคิดว่าเสาอันนี้ยังไม่เก่าแก่คุณไปหาเสายุคกลางที่ นครวัดนครธมไปอีกมันยิ่ง อีหลักอีเหลือแล้วคุณก็บอกว่าอันอื่นไม่ใช่อันนี้คือเรานี่มัน ช่างเถอะ เรามาคุยกันถึงเรื่องความขบฏที่อยู่ใน วลีที่ฉันพูดมาว่า อยุธยาไม่เคยสิ้นคนดีดิฉันรู้สึกเลยนะว่า คุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นแล้วกันถ้าดิฉันพูดแต่ศิลปินคนนั้นศิลปินคนนั้นดูไม่ให้เกียรติ การ ออกมาจากเอ่อ อะไรอะ comfort zone หรือโซนแห่งความเป็น pillar เสาอันยิ่งใหญ่ ที่ครอบเอาไว้ของ คุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นแล้วกลายเป็นเงาเล็กๆแล้วก็สร้างให้เห็นถึงคำตอบบางอย่างว่าอ้าวอันเนี้ยแม้ว่ามันจะจะบอกว่ามันมาจากจารีตแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันมีลักษณะการ movement การเคลื่อนไหวของนาฏลักษณ์เหล่านี้มันมีความเป็นสากลอยู่ และเขาก็ต้องการที่จะ ยืนหยัดในวิธีคิดแบบสากลเพราะวิธีคิดแบบสากลนี่มันก็จะดิ้นได้ มันก็จะ มันไม่ได้จมหายด้วยมันไม่ได้กลายเป็นอื่นด้วยแต่ว่ามันแค่เป็น เอ่อคำตอบ ที่ล้อไปกับยุคสมัยที่เขาอยู่ตรงนี้ยุคสมัยที่ต้องการจะเห็นอะไรแบบต่างๆหมายความว่ามันสามารถที่จะดัดแปลงหรือประยุกต์ได้ แต่มันอาจจะขัดแย้งกับ เสาจารีตที่ว่าแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เมื่อ คุณพิเชษฐ์กลั่นชื่นได้ทำตรงนี้แล้วเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเออมันเป็นความที่ ดิฉันรู้สึกนะว่าวันนั้นดิฉันอยู่ตรงนี้แล้วดิฉันต้องการจะพูดเรื่องนี้แหละแล้วเผอิญว่าสมัยนั้นเนี่ยดิฉันไม่อยากจะอยู่หน้ากล้องก็ค่อยคอยแต่จะคิดว่าเฮ้ยเราพูดอยู่ข้างหลังแต่ละปรากฏว่าไอ้วันที่เราอยากจะอยู่ข้างหลังเราไม่ได้สามารถจะไปอัดเสียงแล้วมันออกมาแบบเรียวแบบนี้แล้ววันนี้ดิฉันออกมาเรียวจริงๆแล้วดิฉันก็อยากจะ บอกว่าคุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันสำคัญมาก แล้วเชื่อไหมว่า พิล่าเอาอีกแล้ว เสาแห่งจารีตท้ายที่สุดที่อยู่ในตามโรงเรียนนาฏศิลป์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็ดี หรือเอ่อเป็นราชภัฏอะไรต่างๆในขณะที่เล่าเรียนกลุ่มเหล่านี้ ทั่วประเทศประมาณสัก ยี่สิบกว่าสถาบันที่ให้ นักศึกษานำเสนองานของตัวเองขึ้นมาแม้ว่าจะมีความยึดโยงกับ พิล่าจารีต พิล่าหรือเสาจารีตแห่งไอเดียนั้นนะมาสร้าง เป็นขนบของการนำเสนอ ด้านนาฏลักษณ์ของตัวเองขึ้นมา เพราะว่าถ้าคุณไม่นำเสนอแนวนี้ คุณเรียนแต่จากครูคนแรก จะทำในสิ่งที่มันไม่ไปไกลกว่าครูผู้สอนคุณนั่นเอง แต่ว่าเมื่ออดีตเนี่ยเสาพิล่าบอกว่าคุณจะทำเกินในสิ่งที่ครูสอนไม่ได้ อาจารย์พิเชษฐ์ กลั่นชื่นก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์มาจนหมด แล้วอาจารย์ก็ถ่ายทอดจนสุดหัวใจแล้ว แต่ท้ายที่สุดอาจารย์พิเชษฐ์ก็บอกว่าฉันต้องการจะไป ในแบบสครูที่ฉัน รู้สึกถึงภายในมันเรียกร้องอยู่ด้วย เนี่ยค่ะ ดิฉันจะบอกว่าในสาขานาฏศิลป์ที่อยู่ตามสำนักต่างๆ ทั้งวิทยาลัยแล้วก็ราชภัฏเนี่ยก็เกิด การเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ถ้าเป็น สาขาอื่นก็อาจจะเป็นการเขียนทีสิสใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นสาขานาฏลักษณ์คุณต้องแสดงตรงนี้ แล้วก็มีการ ให้โจทย์ในแบบที่พวกเขาสามารถ จินตนาการ มากเกินกว่า เสาแห่งจารีต จะคลุมหรือเป็นกรอบตัวเองไว้ ซึ่งนั่นก็ยื่นขึ้นอยู่กับแต่ละที่ว่าให้เสรีภาพหรือว่าให้การตกผลึกหรือว่าเป็นอาจารย์ ที่ปรึกษา ของทีสิสนักศึกษาที่แสดงงานนั้น แน่นอนถ้าคุณเป็นสาขาจิตรกรรมคุณก็ต้องเขียนภาพใช่ไหมคะ เขียนภาพประติมากรรมก็ต้องปั้นรูป แต่ในแง่ของนาฏลักษณ์คุณก็ต้องแสดง และการแสดง ในสิ่งที่เกิดขึ้น ครั้งเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าปลดล็อกพอสมควร เอ่อพอดิฉันเห็นตรงนี้แล้วดิฉันได้โจทย์เลยว่า บางคนที่ชนะเนี่ยในเขาไม่ได้ออกแบบเฉพาะท่าเต้นของตัวเองนะคะ เฉพาะท่ารำของตัวเองที่จะต้องประยุกต์ออกจาก เสาพิล่าหรือเสาจารีตทั้ง มันยังรวมไปถึงศาสตร์ของการออกแบบเสื้อผ้า มันยังรวมไปถึงศาสตร์ของ choreography มันยังรวมไปถึงศาสตร์อันเล็กๆที่เกี่ยวกับ stage ละครเวที มันรวมเอาไว้หมด และนี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากให้ คนในวงการนี้ ซึ่งตอนนี้ดิฉันรู้ว่าสมัครสวไป จำนวนไม่น้อยเลย เป็นทั้งศิลปินอิสระสาขาพ็อป สาขาละครเวทีก็เยอะมาก ซึ่ง เขาไม่ได้มีโอกาสจะทำงานละครเวทีอย่างเต็มรูปแบบ ต้องไปเป็นนักเขียนบท บางคนก็ประสบความสำเร็จตรงนี้ แต่ว่า คนเหล่านี้เป็นตัวจริงของวงการ ถ้าเข้าไปอยู่ใน สายของนิติบัญญัติ เราไม่แน่นะคะ ว่าประเทศเราหรือว่า วงการ ศิลปะบ้านเราเนี่ย มันแทนที่มันจะถูกกดทับเอาไว้ ด้วยระบบการเมืองที่มัน ล็อกเอาไว้มากมาย ด้วยระบบความคิดแบบแนวจารีตที่อยากจะเปิดนะ เพราะว่าเราอยากจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เรารู้ว่าพลังงานของคนประเทศนี้มันได้ แต่ว่าตรงนี้มันไม่เปิด และท้ายที่สุดเนี่ย ถ้ามันไปบรรจบพบกันเนี่ยดิฉันคิดว่าบิ๊กแบงมันปั้งเลย ยินดีที่ได้รู้จัก สวยินดีที่ได้รู้จักจริงๆนะกกตคุณทำอย่างเนี้ย คุณต้องการจะล็อกอะไรไว้ไม่ทราบ แต่ท้ายที่สุดคุณก็ล็อกตัวเองนะ ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่กว่าประชาชนจงเจริญ สวัสดีค่ะ